ที่นี่คือธาริน ฮอทสปริงนะครับเราเปิดบริการมา ห้า ปีแล้วนะครับ อยู่ที่ตำบลบางลินนะครับ
อืม มีอะไรบ้างนะครับที่นี่
ที่นี่ก็มีแหล่งแช่น้ำแร่นะฮะเรามีทั้งหมด แปด บ่อด้วยกันนะครับ ห้า บ่อจะเป็นบ่อครอบครัวจุบ่อหนึ่งประมาณ หกถึงแปด คนกำลังดีนะครับ แล้วก็อีก สาม บ่อจะเป็นบ่อ private pool ก็คือเป็นบ่อส่วนตัว ค่าบริการของบ่อรวม คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับ ส่วนบ่อส่วนตัวก็ สองร้อยห้าสิบ บาท ไม่จำกัดเวลาแช่นะครับ ที่นี่เราเปิดบริการประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึง สองทุ่ม มีอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มีห้องพักด้วยนะครับ ห้องพักของเราจะมีอยู่ ห้า ห้องปัจจุบันนี้ มีทาริน หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แล้วก็ สี่ ห้า สี่ ห้า จะเป็นคนละแบบกับทางทาริน หนึ่ง สอง สาม ห้อง ห้า จะเป็นล่าสุดเลยนะครับ แต่ละห้องกว้างขวางมีบ่อแช่ทั้งในห้องและก็หน้าห้องนะครับ ราคาตั้งแต่ พันห้า พันแปด ถึง สองพัน รวมอาหารเช้านะครับ ตอนนี้ก็แขกเต็มตลอดนะครับ
อ่าสนใจติดต่อยังไงนะครับ
ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ หรือว่า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด สอง หก เจ็ด สอง หก นะครับนะครับ ผมชื่อโกเอ็กครับ นะเผอิญผมเป็นคนระนองด้วย ก็เคยทำงานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะก็ระดับบริหาร ก็เลยได้ประสบการณ์จากการท่องเที่ยวอยู่ฝ่ายส่งเสริมการตลาดก็มาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเราดีกว่านะครับ เพราะว่าระนองนี้มี product อะไรที่น่าจะเป็นจุดขายได้นะเบื้องต้นก็คงจะเป็นน้ำแร่แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะครับ หรือจะเป็นประเภท gateway ก็ได้นะครับ ไปที่ฝั่งพม่าตรงนั้นนะครับ มีเยอะแยะเลยครับ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะครับระนองเป็นแหล่ง แหล่งผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนะครับ อย่างเช่นของเราเราก็มีผลิตภัณฑ์ของซิปโก้นะครับ สยามชัยอินเตอร์เนชั่นแนลฟู้ดเรามีบริการ สินค้าจำหน่ายที่นี่เป็น frozen food นะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ ลองดูครับแบบหอยจ้อจ้อปูอะไรพวกนี้มามาดูราคาเลยเดี๋ยวจะตกใจนะครับ แปดสิบบาทนะฮะยี่สิบลูกนะฮะโอเคนะครับ
ก็นะเล่านิดนึงที่มาของน้ำแร่ที่นี่มาจากไหนนะครับ
ที่มาของนั้นคิดว่าคงจะเป็นหลักฐานทางธรณีวิทยานะฮะตรงนี้เราจะมีพื้นที่ทั้งหมดรวมไปถึงท่าทรายประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ ของเรามีบ่อและบ่อน้ำแร่เป็นของตัวเองอยู่ทางด้านหลังนะครับ ลึกลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เราก็จะเจอนะตรงนั้น น้ำที่นี่ในของธารินฮอทสปริงจะเป็นน้ำแร่ทั้งหมดนะครับ น้ำแร่ทั้งหมด เรามีบ่อบ่อร้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนบ่อห้าบ่อเย็นจะเป็นอาจะเป็นบ่อเย็นนะครับ แล้วก็ private pool จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของของลูกค้านะครับ ลูกค้าระดับ พรีเมียมนะครับตรงนี้นะครับสระว่ายน้ำนี่เราจะเราจะทำความสะอาดทุกสามวันนะครับ ที่นี่จะไม่จะไม่มีการใช้คลอรีนเหมือนสระว่ายน้ำทั่วไป เราจะเทน้ำทิ้งทั้งหมด แต่น้ำที่เททิ้งเนี่ยเราก็จะไว้เราจะปล่อยให้เป็นเราเรามีบ่อสำหรับเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็จะใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ภายในประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยน้ำที่ไหลมาจากเราทิ้งมาจากบ่อต่างๆ ทั้งหมด แปด บ่อเนี่ยก็จะมาไหลรวมตรงตรงสระด้านหน้านะเราก็จะเลี้ยงพวกสัตว์น้ำพวกนี้นะจะเราจะไม่ปล่อยให้เสียเปล่าประโยชน์ และภายในปีหน้าเนี่ยเราจะมีโรงแรมใหม่ของเราเกิดขึ้นก็คือมาตาวดีเวลเนสรีสอร์ทนะฮะเป็นโรงแรมระดับสี่ดาว มีห้องพักไม่เกิน สี่สิบ ห้องนะตอนนี้แบบ final แล้วนะครับอยู่ด้านด้านหน้านี่เองฮะไม่ได้อยู่ริมถนนใหญ่นะอยู่ภายในบริเวณนี้นะครับในนั้นก็จะมี นวดต่างๆร้านเสริมสวยต่างๆเหมือนสีดาวทั่วไปแต่ว่าที่ Taryn ฮอทสปริงตรงนี้เนี่ยเราจะคงไว้เดิมนะครับเพราะว่าบางบางท่านที่มาใช้บริการแล้วเนี่ยบอกว่ามาแช่น้ำแล้วมาว่ายน้ำแล้วไม่อยากจะไปที่ไหนแล้วก็เลยอยากจะพักที่นี่ด้วยเราก็เลยต้องลงทุนนะก็ประมาณร้อยกว่านะครับร้อยกว่านะครับก็เป็นโรงแรมชั้นเดียวแล้วก็มีพูลวิลล่าด้วยนะครับพูลวิลล่านะ
ได้ครับ
ครับตัวนี้นะได้ครับ
โกโกเอครับคำถามสุดท้ายสำหรับคนที่ไม่เคย
ครับ
มาฮอสแช่น้ำแร่
ครับ
มันดียังไงนะครับน้ำแร่นี้
อ๋อคือผมก็เคย ใช้ประสบการณ์ตัวเองอย่างหน้าร้อนอย่างเงี้ยช่วงนี้ฮะ ถ้าเราร้อนเนี่ยไปอาบน้ำฝักบัวดีกว่าพออาบมาเสร็จปั๊บใส่เสื้อผ้ามันก็เหงื่อออกทันทีนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเราใช้บริการน้ำแร่เราไปแช่ตามบ่อต่างๆประมาณตีว่าครึ่งชั่วโมงหรือว่าลงสระว่ายน้ำนะฮะ แช่สักประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ขึ้นไปใหม่ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าคือความรู้สึกมันต่างกันเหมือนกับว่าความเย็นเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวทั้งหมดเลยนะอันนี้ทุกท่านลองลองพิสูจน์ด้วยตัวเองแต่ผมพิสูจน์มาแล้วครับและอย่างเพื่อนเนี่ยไปเล่นบอลมาแล้วก็หัวเข่าแพลงนิดนึงไปหาหมออะไรก็ไม่คิดว่าจะทำเขาเรียกว่าสแกนมั้งครับตอนนั้นเขาบอกเอ๊ะลองดูว่าเอ๊ะผมมาแช่นี่สองสามครั้งก็หายนะครับนะครับนะครับไบรท์ฮะไบรท์นะเจ้าของโรงแรมเองมาใช้ที่นี่และผมก็คิดว่าถ้าน้ำแร่ไม่มีประโยชน์จริงญี่ปุ่นคงไม่มีออนเซ็นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและเราก็มุ่งหวังว่าเราจะทำให้
ออนเซ็น
Taryn ฮอทสปริงเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มี จุดขายก็คือแช่น้ำแร่ตามบ่อต่างๆแล้วก็มีสระว่ายน้ำอาหารเครื่องดื่มและที่พักให้เป็นระดับต้นๆของจังหวัดระนองเพื่อ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้รู้จักจังหวัดระนองมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงท่านที่จะมาแช่น้ำแร่ของเราเนี่ยไม่ต้องเตรียมชุดมานะครับเรามีบริการชุดให้นะครับมีถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นชุดคลุมแบบนั้นนะครับแล้วก็จะมีชุดยูกาตะด้วยชุดคลุมและทุกท่านก็จะมีผ้าขนหนูให้ผ้าขนหนูนี่เราไม่ได้ซักตามร้านทั่วไปเรามี laundry เป็นของตัวเองนะครับดังนั้นจงมั่นใจในความสะอาดของเรานะครับตรงนั้นนะครับ
ได้ฮะขอบคุณโกเอ็กมากครับ
ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ใครสนใจนี่เชิญมาเลยครับธารินฮอทสปริงที่นี่ดีมากๆเลยครับ
ครับดีครับ <laughs> สวัสดีครับ